ห้า วิธีอยู่ที่ทำงานอย่างไรให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ปฏิบัติงานและล้างมือบ่อยๆ หมั่นทำความสะอาดของใช้ส่วนตัวเช่นโทรศัพท์ โต๊ะทำงาน ใช้รูปแบบออนไลน์แทนการรวมกลุ่มพูดคุยหรือการประชุม ไม่ใช่สิ่งของร่วมกันเช่นแก้วน้ำ จาน ชาม แยกกันกินและเว้นระยะห่างระหว่างกันและกันกับผู้ร่วมงาน ทั้งนี้หน่วยงานควรพิจารณาใช้มาตรการ Work from Home ให้มากที่สุด โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเช่นผู้มีโรคประจำตัว หญิงตั้งครรภ์ เป็นต้น